เอาละ ต้องเรียนโลจิสติกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เคลื่อนย้ายเก่ง
รถไฟ
รถไฟเหรอโอ้ชอบรถไฟด้วย
รถไฟ รถไฟ รถไฟ
โอเค
รถไฟ ให้กดสบาย
นี่สบาย
กดสบาย
สบายก่อนจะดูดิ
ติดติดติดกัน
นี่แบบ
เอานมให้ป่า
อ่า
ตามไปทางไป
ก่อนไปเอามาสิ
เหนียวไป
ไปที่ไงก่อนไปเอา
ก็ก็ก็ ไอ้ข้อ
ลงเขาเต่าไง
จะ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 บุ่ม
เฮ้ยตลก
ใช่เหรอ
อ่ะ
ฮะ
จะจะ
ต่อเต่าไม่ต่อ
จะจะบุ่ม จะจะจะบุ่ม จะจะ
หลังตุ้ง
จะบุ่ม
ต่อเต่าหลังตุ้ง
จะจะ
หลังตุ้ง
จะ
หลัง
จะจะจะ
เออเออใช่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 
ต่อเต่าหลังตุ้ง อะไรนะ
จะจะ
ขอโทษใช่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 ถูกถูกถูก
จะจะจะ
ถูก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 
อ่านั่นถูกนั่นใช่
อ้าวทำไมทิ้งไม้อ่ะ
หลุดมือ
อ๋อหลุดมือ
แล้วพาไปเลย
เล่นดูเล่นดู
เล่นอยู่เล่นอยู่
ไปในร้านกาแฟได้เลย
อ่า
เล่นดู
เล่น เล่นก่อน
เล่นอยู่เล่นอยู่
อยากไปเมื่อไหร่บอกนะ
รู้ไหม
ไม่รู้แน่เลย
ไปล้มล้ม
ไปล่มล่มอ๋อ
ร้อนจะตาย
ไปล้มล้ม
ไปล่มล่ม
ไปล้มล้มไปล้มล้ม
ล่มล่ม ไปล่มล่มไปล่ม
ไปล้มล้มไปล้มล้มไปล้มล้ม
นี่สิลมลม
นี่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 ล่มล่มอยู่นี่ล่มล่มอยู่นี่
เนี่ยลม
เนี่ยล่มด้านนั้นไม่ล่ม
นั่นน่ะโดนแดดเนี่ยลม
เนี่ยเนี่ยล่ม
เนี่ยลม ลมนั่นเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
อ่าล่มแล้ว
มามา
ถึงที่ร่มแล้ว จุ๊บจุ๊บ
แต่ไหม ไปดีกว่า
เออไปเถอะ
ไปดีเยอะ
อุ้ยขี่มา
อันนี้แล้ว ถึงแค่นี้แล้ว จึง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 
อ้า เจ็บว่ะ
เจ็บก็เจ็บไปกันเลย
อะไรนะ
เจ็บ
มีไหมทำไว้ลากเหรอครับนะ ไม่ทำมีไว้ทำไมเหนื่อยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง
พอพอจับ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 
เดี๋ยวหัวทิ่ม
ไล่จับไล่จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวทิ่มทำไงอ่ะ
อยู่หัวทิ่ม
เยอะ
ยืดดูดี
เยอะเยอะ มาถึงแค่นี้แล้วไปไหม
ไปไหน
ขึ้นอีกอ่ะ แข่งกันการแข่งกันวิ่ง
อ่าลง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  ทำอะไรอ่ะ
ร้องเพลงดีกว่า
โดนโดนดีกว่า โดนไปตรงนี้ดี ไป พี่อิ๋ว
นะ
เรียกใคร
ไป ไปข้างบน
เอา
ไปรับกาแฟยัง
ดังอันนี้ตาที่ข้างคลาด พี่โดนได้จ้ะ กระโดดกระโดดเล่อย่าเดียวที่ดูทำดัง
ดาเมเยอร์
ร้อนนะดอนแดด
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y.
มาทำอะไร เดี๋ยวแต่ลูกเดี๋ยวแต่ เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะกัดก้นกัด
ไม่เอาแล้ว
ผมไม่เอาแล้ว
นี่อะไร
เอาหน่อยไม่มา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่ไม่ตะโกนไม่ตะโกนไม่ตะโกน
ไม่เอา
เดี๋ยวหล่นน่ะเดี๋ยวกองหัวที่มาทำไงอ่ะ
A B C D E F G T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. It's about T U V T U V W X Y Z. Now I know my A B C H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
ปรบมือให้คนเก่งดังๆหน่อย
เอ้ จบแล้ว
จบแล้ว
นั่ง
เหนื่อยเปล่า
นั่งเลย ไม่ต้องนั่ง
นั่งนั่ง
อ่ะทำตั้งนั่ง
A
นั่ง
B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ไปได้เลย วิ่งแข่ง
วิ่งแข่ง
แข่งแข่ง
นี่ไงวิ่งแข่งอยู่นี่ไง อุ้ยอุ้ยซื้อก่อนไปไหนอ่ะอีกคนไปไหน
ให้คนต่อให้
นะ
ให้คนนะให้
นะ
บอกบอกพลังไทย
มาโลกขวา
บัฟฟาโลควาย
บัฟฟาโล
บัฟฟาโล
ตัวเล็ก มันตัวเล็ก
มันตัวเล็กอ่ะ
ดูดูมันตัวใหญ่ เดี๋ยวมันตัวเล็กนะ
อืม
ดูดูดู ดูดู จับดูแฮน น้องแรกแฟนกูจับดูนุ ดูแน่ โตตัวนี้ที่นี่โตตัวดู ดูที่นี่ จับ จับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Yay! Good job. One,
นั่งเหรอ
two,
ปวดเอื้อเปล่า
three, four, five, six เห็นไหมเลย
วิ่งเอ๊ไป
ไป วิ่งวิ่งวิ่งไปกันนะ W M
กลัวมีรถมา
P P P W R S T U V W X Y Z จบเลยนั่ง นั่ง
ไม่ทำไมนั่งบ่อย
นั่ง
เหนื่อยใช่ไหม
นั่งที
นั่งทีเพชรเพชร
นั่งนั่ง
เพชรดิเพชรดิเพชรเพชร
นั่งนั่ง
อ่านั่ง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 
ทำสมาธิเพชรดิ
ขัดเพชรขัดยังไงนะ
อ่า อันนี้ตรงนี้
อ่ะทำอย่างนี้
เอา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 
อ๋อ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 
ต้องนั่ง ท่านี้ได้เหรอ
A B C D E F G H I J K L M N O
ไปไหนอ่ะ
P ทางนี้เลยเย้ไปถึงทางนี้ก่อน อีกแล้ว
อันนี้ปิดแล้ว
ตอนนู้นยังไม่ปิด
ตัวรู้ให้อาจารย์เข้าไงเดี๋ยวอาจารย์เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้
อาจารย์อาจารย์เข้าไม่ได้แล้ว
เอออาจารย์เข้าทางนู้น
นี่จุดจบ
สิบล้ออยู่ไหน อุ้มไหม อุ้มเปล่า
ขึ้น
ไม่ตรงนี้แต่ไม่
อาจารย์เข้าไม่ได้ นั่งก่อน นั่งพี่เอนั่ง
นั่งแล้วครับ กินเค้กป่ะ ไปกินเค้กกันไหม
ไปกินเค้กร้านก่อนป่ะ
A B C D E F G
F
ร้องร้อง
A B C D E F G
A B
A
F
I J
I J K
จับจับ
จับจับ
A
A B C D E
B D F G
F G F I J K
H I J K L M N O P Q R
Q R
S T U V
U V
W
W X
X Y Z
Y J เอาไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะ ไม่ได้นะหรือครูบาตีนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเยอะเก็บไว้
สงสารต้นไม้
นอน
เดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวมันมีมดลงมากัดทั้งรังเลยเนี่ย
ล้างกาแฟก่อน
แล้วกาแฟก่อน
เอามา
แล้วกาแฟก่อน
แล้วกาแฟก่อนนะเข้าเลย
เข้าเลยเหรอ
แล้วกาแฟก่อน
แล้วกาแฟก่อนเลย เข้ามาเลย
ปิด
ปิด
ปิดได้เหรอ
ไปไปร้านตรงนู้นดีกว่าไหม ไปกินเค้กไปกินเค้กกัน
ไปกินเค้กกันไหม
เอ๊ะ
ไปกินเค้กกันไหม
ตอนกินเค้กกัน
นะ
คิวอยากกินเค้กแล้ว
กินเค้ก ไปกินเค้กกันไหม
ไปกินเค้กที่ร้านน้องกรกันดีกว่าไป เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอาไหม
อันนั้นกาแฟก่อน ไปดีกว่า
เออไปดีกว่า
รอไปไป
อ้าว
ไปพักข้างใน
ไป
อ้าว
นี่ทำไมปิด
เอ๊ะ
นี่แหละเอามาแล้ว ว้าว แกะเลย
เนี่ย ก้อนก้อน
เอา
ก้อน
เอาไม่เห็น
ก้อนตัวเล็ก
เอาขายกขาขึ้น
ขายกแล้ว
ก้อนตัวเล็ก
ก่อนก่อน
ก็ตัวเล็กอ๋อ
ก็ขับขึ้นได้
ฮะ
ก่อนนั่งด้วยเหรอ
ไม่เอา
ก่อนนั่งด้วยเหรอ
มันไม่เข็นเลยมันเข็นไม่ไป
ไม่เห็น
อ้าวไหนบอกได้ไม่เข็นให้ไงล่ะ
พอแล้วเหนื่อยแล้วเข็นรถอะ เหนื่อยแล้วพี่พี่พักบ้างปิ้นปิ้นดิปิ้นปิ้น
เอ้
เล่นสไลเดอร์เลย สไลเดอร์
เอ้ เดี๋ยวนะ
Now I know my A B C D M O T E.
นี่เอาเรื่องเดี๋ยวก่อนหัวทิ่มเหรอ
หาคุณยายไม่ใช่เหรอ
จับ นี่โง่ที่ไหนกลัวล้มก็จับมือเลย กลัวล้มก็จับ
มามา
ไม่เห็นครับ
อาจารย์อยู่ไหนอาจารย์
จานอยู่ไหน
อาจารย์อยู่ไหนรู้ป่ะ
อาจารย์ดูที่วะ
อยู่
โอ๊ย
อาจารย์ดูไปตรงนี้
ก่อนนี่ไม่ช่วยอะไรเลยนะเนี่ยบอกก่อนอยู่
โอ้ย เห็นไหมเห็นไหม
ดีนี่จับมือดีนี่จับมือพี่อยู่เนี่ยเนี่ย
มังกร
มันก่อนเล่นนะ
มังกรเล่นน้ำ <laughs> มังกรเล่นน้ำแล้วไปถามคุณยายไง
เออ
นะ
ใครบอกจะไปหาคุณยาย
ตามบันตู อี วายก่อน Now I know my A B C D M O T V
เพลงชาติเพลงชาติ
ประเทศไทย
อ้ามไว้เหรอ
ที่ชมเปียถูเขาเขาวีแลถู วีแล
เวียน
ชาแนล
ชาแนล
ชาแนลอยู่ไหน ชาแนล ชาแนลหอย พ่อ ชาแนลหอย พ่อดูไหนนะ
ไหนนะ
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนนะ
อยู่ตรงนู้น
อยู่ไหน
ทำไมต้องคำรามด้วย
ไม่ถอยหลังเองอ่ะ มามาถอยหลังเอง มาไม่ถอยหลังเองอ่ะ
ก่อนนั่นแหละเป็นคนดันให้มันถอยหลังดึงกางเกงดึงกางเกงขึ้นหน่อยป่ะ เปรี้ยวนะเราเนี่ย
คุณยายไปไหน
ใครนะ
คุณยาย
คุณยายนั่งอยู่ตรงนู้นไปหาคุณยายไหม ไปเปล่า
อ่ะเอาเราไปด้วย
ไป
แต่พอลากไป
มังกรลากไป
เอาลากไปเลย หนึ่ง เหมือนชิงช้าเปล่า เหมือนชิงช้าป่ะ เหมือนชิงช้าป่ะ ดึงเกงก่อนเกงหลุด เอาอีกป่ะ เอาอีกนะ
ไปแล้ว
พอได้เที่ยวเลยเที่ยวหนึ่ง
มาแล้ว
ไปอยู่ดูตรงข้างหน้า
อ่า
ดูตรงข้างหน้า
ดูข้างหน้าก่อน
มือเอาไปตรงข้างหน้า
พี่เอมา
ฮะ
พี่เอดูกับก้อน
อ่าอยู่กับกอน เขารู้หมดเลยนี่อ๋อนี่อันนี้เวลาเล่นแล้วใช่ไหม อ่าร้อนร้อนไม่เอาเอาร่ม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  ตรงนี้ร้อน
ไม่เอาไม่ตากแดดเพิ่ง
เอาร่มร่ม ร่ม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 
ไปใช้ได้เนอะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาร่มร่ม
ใช่
สบายไม่เอา
อ่ะ มามา
เดินไปอยู่
ตรงอยู่ตามอยู่
เดินเดิน
นะเดินตามอยู่นี่ไง
ก็ข้างหน้าก็ข้างหลัง
อ่า
ก็ข้างหน้า ข้างไปข้าง หันหัน
หัน
หัน
หัน อุ้ยโคลนมันเละนะเนี่ย
กระโดดข้ามไหวไหม
ไหวไหมมันเละ
เอ้ยไม่ฉลาด
ชายใหญ่
ไปใหญ่
ชายใหญ่ชายใหญ่อยู่ป่ามั้ย
เออ
ใหญ่ดู
เออไปเลยดูปลาดีกว่า
ดูมาสีก่อน
ทำไมนะ
ดูมาสี
เดี๋ยวไม่ฉีดฝั่งนู้น
นู่นไง
อุ้มดู ไม่รู้
อะไรไม่รู้ว่าจงสอนเลย
อ่าไปทุดงไปทุดง
เดินทุดงตรงนู้น
ไปทุดงนี่ใช่ใช่อย่าเล่น
เขาหาไปไหน
อ่ะหายไปไหนอ่ะ
อะ หายไปไหน
ทรายกบ
เท้าหายไปไหน
หายไปไหน
ที่หินหรือเปล่า
หายไปไหนเท้าหายไปไหน
เท้าหายไปไหน
หายได้โผล่ได้
แมงวัน เล่นกันที่
ไปไปทุดง
จะหาไปไหน
อุ้ยหายอีกแล้ว
หายไปไหน
อยู่ในหินหรือเปล่า
หายอีกแล้ว
หายไปไหน
ว่าเดี๋ยวล้มนะ
ดูนี่
ที่นี่ ไปหา
พาไปหาอาจารย์หน่อย
พาไปหาอาจารย์หน่อย
ก็เล่นอยู่
ก็เลย
แม่แป๊วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอครับ
ไม่ใช่แม่กรเหรอ
ใช่ไหมกรเปล่า
ตักทราย
ตาย
ทรายเอาไว้ตรงนู้น
เอาตรงนู้น
เอาเอาไว้ตรงหิน
ไม่เห็นด้านหลัง
เอามาละมาจงกรมแล้ว
เลยนะเนี่ย โอ้โห
จะทุดง
เดินทุดง
เอาเดินธุดงค์เอาเดินธุดงค์
พาไปเลย
พาไปทีนั่นนะครับ
เอาเราไปด้วย
อะไรแดงๆหน่อยแล้ว
เป็น
อ้าว
เป็นเด็กที่ฉลาด
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ้
มาก
ถูกต้อง
าว
ๆฉลาดมาก
ถูกต้อง
แว่
ๆฉลาดมากๆเขาเห็นเราเช็ดก่อนไง
แล้วก็ดูกล้องนิดนึง
เออ
เขาเลยเช็ดตามเลย
เออเอออ้าวขาไปเช็ดต่อ
นั่นนั่น นั่นนั่น
เอาเช็ดขาด้วย
นั่นนั่นนั่น
จงกรม
โอ้โห
เอาจุ จงกรมเอาจริงๆดิก่อนเอาจริงๆ
สอนมดไปเร็วมีมดเฮ้ยมีมดมีมด
มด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 เอ้ยมด เดี๋ยวมดกัดอ่ะ
ดูเยอะๆ
เนี่ย
ตอนเล็กๆมา
อืม